สวัสดีครับ คลิปนี้คือสรุป Breaking the Habit of Being Yourself หรือทลายนิสัยเก่าเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ ผลงานของดร.โจ ดิสเพนซ่า สำหรับหนังสือเล่มนี้ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ อี พี ที่ สิบเจ็ด ช่วงกลางชีวิตที่แตกต่าง เวลาของการเผชิญความรู้สึก และปลดปล่อยภาพลวงตา เมื่อเดินทางมาถึงวัยกลางคน หากคุณไม่ใช่คนที่เก็บกดทางความรู้สึกเอาไว้ ย่อมเป็นช่วงที่เกิดคำถามใหญ่ของชีวิต อาทิ ตัวฉันเป็นใคร อะไรคือเป้าหมายในชีวิต ฉันกำลังจะไปที่ไหน ฉันทำเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเพื่อใคร พระเจ้าคืออะไร ฉันจะไปไหนต่อเมื่อตายไปแล้ว มีอะไรมากกว่าในชีวิตนอกจากคำว่าความสำเร็จ ความสุขคืออะไร ทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไร อะไรคือความรัก ฉันรักตัวเองหรือไม่ ฉันรักคนอื่นหรือไม่ เมื่อคุณถามคำถามเหล่านี้ วิญญาณของคุณก็จะเริ่มตื่นขึ้น คำถามเหล่านี้จะเริ่มต้นเข้าสู่จิตใจ เพราะเราได้มองทะลุภาพลวงตา และความสงสัยที่ว่าไม่มีอะไรภายนอกที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ พวกเราบางคนได้ตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดที่อยู่ภายนอกจะมาซ่อมแซมวิธีที่เรารู้สึกได้ เรายังตระหนักอีกด้วยว่าต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อแสดงภาพตัวเองออกสู่โลกภายนอก และมันช่างน่าเหน็ดเหนื่อยอย่างมากต่อการทำให้ร่างกายและจิตใจไม่เคยว่าง ที่สุดแล้วเราจะได้เห็นความพยายามอันเปล่าประโยชน์ที่จะรักษาตัวตนในอุดมคติ เป็นเพียงกลยุทธ์วิ่งหนีความรู้สึกที่กระชั้นชิดเข้ามาเพื่อไม่ให้มันตามจับเราได้ทัน ถามว่าแล้วเราจะเล่นกลการโยนลูกบอลหลายลูกให้ลอยอยู่กลางอากาศได้นานสักแค่ไหน ก่อนที่สุดท้ายแล้วมันจะตกลงพื้นในที่สุด แทนที่จะซื้อทีวีเครื่องใหญ่กว่าเดิม สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด คนเหล่านี้ได้หยุดวิ่งหนีจากความรู้สึกที่พวกเขาพยายามทำให้หายไปอย่างยาวนาน เขาเผชิญหน้าและมองอย่างตั้งใจ เมื่อมันเกิดขึ้น คนคนนั้นจะเริ่มตื่น ในกรณีที่เป็นผู้หญิง หลังจากที่ได้สะท้อนตัวเองสักระยะ เธอจะค้นพบว่าตัวเองเป็นใครอย่างแท้จริง คนที่หลบซ่อนเอาไว้ และสิ่งต่างๆที่ไม่ work สำหรับเธออีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงสลัดทิ้งหน้ากาก เกม หรือภาพลวงตาออกไป เธอซื่อตรงต่อตัวเองอย่างเต็มที่ โดยไม่หวาดกลัวหากต้องสูญเสียทั้งหมดนั้นไป คนผู้นี้หยุดใช้พลังงานที่เธอนำมาใช้เพื่อการรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง เธอเชื่อมต่อเข้ากับความรู้สึกของตนเอง และหันไปหาผู้ที่อยู่ในชีวิต พร้อมกับพูดว่า รู้อะไรไหม ไม่สำคัญอีกแล้ว หากฉันไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขอีกต่อไป ฉันพอแล้วกับการหมกมุ่นว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับฉัน ฉันเลิกใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นอีกต่อไป ฉันอยากเป็นอิสระกับโซ่ที่ล่ามเอาไว้นี้ มันคือชั่วขณะอันดื่มด่ำในชีวิตคนคนหนึ่ง จิตวิญญาณได้ตื่นขึ้น และสะกิดเธอเพื่อบอกความจริงว่าตัวเธอคือใครกันแน่ และการโกหกก็สิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องความเปลี่ยนแปลงและความสัมพันธ์ของเรา การทลายข้อผูกมัดทั้งหลาย ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่มีพื้นฐานมาจากสิ่งที่เรามีเหมือนคนอื่น ลองคิดแบบนี้ คุณพบใครบางคน และคุณทั้งสองได้เปรียบเทียบประสบการณ์เพื่อตรวจสอบว่ามีการเชื่อมต่อทางเครือข่ายระบบประสาท และความทรงจำที่ตรงกับอารมณ์ที่ตรงกันหรือไม่ คุณอาจพูดอะไรทำนองต่อไปนี้ ฉันรู้จักคนเหล่านี้ ฉันมาจากสถานที่นี้ และอาศัยอยู่ในสถานที่เหล่านี้ ในเวลาที่แตกต่างกันของชีวิต ฉันไปโรงเรียนนี้และเรียนรู้วิชานี้ ฉันเป็นเจ้าของและทำสิ่งนี้ และที่สำคัญที่สุด ฉันมีประสบการณ์เหล่านี้ จากนั้นอีกคนก็ตอบกลับมาว่า ฉันรู้จักคนพวกนั้น อาศัยอยู่ในสถานที่นั้น ในช่วงเวลานั้น ฉันทำสิ่งนี้ด้วย และมีประสบการณ์เหล่านั้น ต่อมาคุณทั้งสองก็เชื่อมต่อกันได้ ความสัมพันธ์ถูกก่อตัวขึ้นโดยมีพื้นฐานมาจากสภาวะของสารเคมีในสมอง เพราะถ้าคุณแบ่งปันประสบการณ์แบบเดียวกัน ก็เท่ากับคุณแบ่งปันอารมณ์ที่เหมือนกัน ขอให้คิดว่าอารมณ์นั้นคือพลังงานเคลื่อนที่ หรือ emotion ซึ่งคือ energy in motion หากคุณแบ่งปันอารมณ์แบบเดียวกัน คุณก็แบ่งปันพลังงานในแบบเดียวกันด้วย ก็เหมือนกับอะตอมออกซิเจนสองอะตอมที่แบ่งปันสนามพลังที่มองไม่เห็น เหนือที่ว่างและกาลเวลา เพื่อที่จะผูกพันซึ่งกันและกัน ที่ได้สร้างอากาศขึ้นมา คุณเองก็ผูกพันกับสนามพลังที่มองไม่เห็น ในทุกๆสิ่ง ทุกๆคน ทุกๆที่ในชีวิตภายนอก การผูกพันระหว่างผู้คนนั้นจะเข้มแข็งที่สุด นั่นเพราะอารมณ์เป็นพลังงานที่เข้มแข็งมากที่สุด ตราบเท่าที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ก็จะไม่เป็นอะไร ดังนั้นเมื่อเพื่อนของเราจากตัวอย่างล่าสุด เริ่มต้นว่า แท้จริงแล้วเธอรู้สึกยังไง สิ่งต่างๆก็จะเริ่มไม่ค่อยสบายนัก หากเพื่อนของเราพร่ำบ่นเกี่ยวกับชีวิต นั่นเธอก็ผูกพันเข้ากับพลังงานในความสัมพันธ์ ด้วยอารมณ์แห่งการตกเป็นเหยื่อ ถ้าตอนที่เธอเกิดการตื่นรู้ เธอจะตัดสินใจในการทลายนิสัยของการเป็นตัวเองลงไป เธอก็จะไม่แสดงออกในตัวตนที่คุ้นเคย เธอไม่ใช่ตัวตนเดิมที่คนอื่นภายนอกสามารถเชื่อมโยงได้อีกต่อไป เนื่องจากผู้คนทั้งหลายในชีวิตของเธอ ก็ใช้เธอเป็นดั่งสิ่งที่มาคอยย้ำเตือนว่า พวกเขาเป็นใครในเชิงอารมณ์เช่นเดียวกัน เพื่อนและครอบครัวของเธออาจพูดว่า เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย ทำไมถึงทำร้ายความรู้สึกกันแบบนี้ ซึ่งมันอาจมีความหมายจริงๆว่า ฉันคิดว่าเรากำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะเนี่ย ฉันเคยใช้เธอเพื่อมาตอกย้ำการเสพติดทางอารมณ์ของฉัน เพื่อที่จะทำให้ฉันจดจำได้ว่าตัวเองเป็นใครบางคน ฉันก็เลยชอบเธอในแบบอื่นมากกว่า เมื่อเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง พลังงานของเราเชื่อมต่อกับทุกสิ่งที่เรามีประสบการณ์กับโลกภายนอก เมื่อเราทลายการเสพติดของอารมณ์ที่เราจดจำได้ หรือเมื่อเราบอกความจริงว่าตัวเองเป็นใคร การทำแบบนั้นจำต้องใช้พลังงานที่แท้จริง เหมือนการใช้พลังงานเพื่อมาแยกสองอะตอมออกซิเจนที่ผูกพันให้แยกออกจากกัน มันต้องใช้พลังงานเพื่อแยกความผูกพันของผู้คนในชีวิตเราด้วย ดังนั้นคนที่อยู่ในชีวิตของคนผู้นี้ ผู้ที่แบ่งปันอารมณ์ที่ผูกมัดกับเธอ ได้พูดไว้ว่า พักนี้เธอไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง บางทีเธอคงเสียสติไปแล้ว พาเธอไปหาหมอดีกว่า จำได้หรือไม่ พวกเขาเป็นผู้คนที่มีประสบการณ์ร่วมกัน ดังนั้นพวกเขาจึงมีอารมณ์ร่วมกันด้วย แต่บัดนี้เธอได้ทลายการผูกพันทางพลังงานกับทุกคนและทุกสิ่ง และทุกสถานที่ที่คุ้นเคยหมดแล้ว มันเลยเป็นชั่วขณะที่น่าหวาดกลัวกับทุกคนที่เล่นเกมเดียวกับเธอมาเป็นเวลาหลายปี เธอกำลังจะแยกตัวออกไปแล้ว พวกเขาจึงพาเธอไปหาหมอ ซึ่งจ่ายยาคลายเครียด หรือตัวยาอื่นๆ และในระยะเวลาอันสั้น ตัวตนเดิมนั้นก็กลับคืนมา แล้วเธอก็แสดงภาพลักษณ์เก่าออกไปสู่โลก เป็นแบบเดียวกับอารมณ์ของคนอื่นที่คุ้นเคย เป็นอีกครั้งที่เธอด้านชา และส่งยิ้ม หรือทำอะไรก็ตามที่ช่วยขจัดความรู้สึกนั้นออกไป บทเรียนที่ไม่ได้ถูกเรียนรู้ ใช่ เธอไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่มือดีในแบบที่ทุกคนคุ้นเคย ที่จริงแล้วเธอเป็นมือรองในอดีตอันเจ็บปวดต่างหาก และใครจะสามารถกล่าวโทษกับคนที่ยืนยันที่จะกลับไปสู่ตัวตนเดิมที่ด้านชา ที่ชาชินมาอย่างยาวนาน ตัวตนใหม่ได้อุบัติขึ้นอย่างไม่คาดฝัน แม้กระทั่งรุนแรง ใครกันที่อยากจะอยู่ใกล้คนแบบนี้ ใครอยากที่จะอยู่ใกล้กับสัจธรรม สิ่งสำคัญที่สุดในบั้นปลาย ถ้าคุณจำต้องมีสภาพแวดล้อม เพื่อใช้ในการจดจำว่าเป็นใครสักคน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณตายและสภาพแวดล้อมก็หายไป รู้ไหมว่าอะไรจะไปกับมันด้วย การเป็นใครสักคน อัตลักษณ์ ภาพลักษณ์ ตัวตนที่อยู่มือด้านบน ที่ถูกนิยามด้วยองค์ประกอบที่คาดการได้ในชีวิต คนที่เสพติดกับสภาพแวดล้อม คุณสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงและงดงามที่สุด รวมทั้งมีความมั่งคั่งเท่าที่ต้องการได้ แต่เมื่อชีวิตคุณสิ้นสุดลง และโลกความจริงภายนอกได้ถูกพรากไป และสรรพสิ่งภายนอกไม่ได้เป็นตัวนิยามคุณอีกต่อไป ทุกอย่างหายไป สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือตัวตนที่คุณเป็นจริงๆ คือมือด้านล่าง ไม่ใช่สิ่งที่ชีวิตปรากฏออกมาเมื่อชีวิตจบสิ้น และคุณไม่สามารถพึ่งพาสภาพแวดล้อมภายนอก เพื่อมานิยามคุณได้อีกต่อไป สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือความรู้สึกที่ไม่เคยถูกรับรู้ คุณจะไม่ได้วิวัฒน์ในฐานะวิญญาณในช่วงชีวิตนั้น ตัวอย่างเช่น หากคุณมีประสบการณ์ ห้าสิบ ปีมาแล้ว ประสบการณ์ที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนไม่มั่นคงหรืออ่อนแอ และคุณรู้สึกแบบนั้นกับตัวเองตั้งแต่บัดนั้น ต่อมาคุณก็หยุดเติบโตทางอารมณ์เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว หากเป้าหมายของวิญญาณเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ และได้รับองค์ความรู้ แต่คุณกลัวติดอยู่แค่ในอารมณ์บางอย่างเท่านั้น คุณไม่เคย ไม่เคยเลยที่ได้เปลี่ยนประสบการณ์ให้กลายเป็นดั่งภูมิปัญญา คุณไม่ได้แปลงอารมณ์และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความเข้าใจ ขณะที่ความรู้สึกยังคงฝังลึกลงสู่จิตใจและร่างกายในเหตุการณ์ในอดีต คุณไม่มีอิสระที่จะเคลื่อนไปสู่อนาคต และถ้าประสบการณ์ที่เหมือนกันได้แสดงออกมาในชีวิตปัจจุบัน เหตุการณ์นั้นจะไปกระตุ้นอารมณ์ในแบบเดิม และคุณก็จะประพฤติไปตามคนที่เคยเป็นตั้งแต่เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว และเมื่อวิญญาณพูดว่า สนใจหน่อย ฉันกำลังจะทำให้เธอรู้ว่าไม่มีอะไรที่จะนำพาความสุขมาให้เธอ ฉันได้ส่งแรงกระตุ้นไปให้ ถ้าเธอยังคงเอาแต่เล่นเกมนี้อยู่ต่อไป ฉันก็จะเลิกพยายามทำให้เธอสนใจ และเธอก็จะกลับไปหลับ และเราจะเจอกันเมื่อชีวิตเธอจบลงเท่านั้น ต่อไปว่าด้วยเรื่องมันจะต้องใช้มากขึ้นเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีเปลี่ยนความคิด ฉันจะทำให้ความรู้สึกนี้หายไปได้ยังไง และถ้าความรู้สึกของการสะสมสิ่งใหม่ๆหายไป และหยุดทำงานแล้วล่ะก็ มันจะทำอะไรต่อไป มันก็จะมองหาสิ่งที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ระดับชั้นใหม่ เหนือกว่าที่มันเป็น และกลยุทธ์การหลีกเลี่ยงได้กลายเป็นการเสพติด เช่น การใช้ยาหรือการดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อทำให้ความรู้สึกหายไป สิ่งภายนอกจะสร้างสารเคมีภายในที่เปลี่ยนไป และทำให้ฉันรู้สึกเยี่ยมยอด หรือฉันจะออกไปช้อปปิ้ง จะต้องซื้อมากๆ แม้จะไม่มีเงินก็ตาม เพื่อให้ความรู้สึกว่างเปล่าได้หายไป ฉันจะดูหนังอย่างว่า ฉันจะเล่นวิดีโอเกม ฉันจะเล่นการพนัน ฉันจะกินอย่างหนัก นั่นคือเมื่อผู้คนและสิ่งต่างๆในชีวิต สร้างอารมณ์แบบเดิม และความรู้สึกที่เราพยายามทำให้มันหายไป ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว เราก็จะมองหาคนอื่นๆ หรือสิ่งอื่น หรือพยายามไปสถานที่อื่น ด้วยความพยายามที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ภายใน และถ้ามันยังคงไม่ได้ผล เราก็จะพาตัวเองไปอีกระดับนั่นก็คือ การเสพติด ไม่ว่าเสพติดอะไรก็ตาม มันเกิดขึ้นเพราะผู้คนคิดกันว่า สิ่งต่างๆภายนอกจะทำให้ความรู้สึกภายในหายไป จำไว้ว่าเรามีแนวโน้มโดยธรรมชาติที่จะเชื่อมโยงสิ่งภายนอก ที่ทำให้ความรู้สึกนั้นหายไป พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีภายในของเรา และเราชอบสิ่งภายนอกนั้น ถ้ามันทำให้เรารู้สึกดี ดังนั้นเราจึงหลีกหนีจากสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่หรือเจ็บปวด และมุ่งไปสู่สิ่งที่รู้สึกดีและสบายใจ เพื่อนำความสุขมาให้เรา ในขณะที่ความตื่นเต้นจากสิ่งที่ผู้คนได้รับจากการเสพติด ไปกระตุ้นศูนย์ความสุขอย่างต่อเนื่องในสมอง เขาจะได้รับสารเคมีท่วมท้นจากความตื่นเต้นของประสบการณ์ ปัญหาก็คือ ในแต่ละครั้งที่พวกเขาเล่นการพนัน ดื่มสุราหรือเล่นเกมออนไลน์จนดึกดื่น พวกเขาจะต้องการเพิ่มขึ้นทีละนิดในครั้งต่อๆไป เหตุผลที่ผู้คนต้องการปริมาณยามากขึ้นหรือช้อปปิ้งมากขึ้น หรือยุ่งเรื่องชู้สาวมากขึ้น ก็คือสารเคมีที่พุ่งพล่านที่สร้างขึ้นจากกิจกรรมเหล่านั้น ได้ไปกระตุ้นตัวรับภายนอกเซลล์ ซึ่งเปิดการทำงานของเซลล์ แต่ถ้าตัวรับถูกกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง มันจะลดความไวและปิดตัวลง ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการสัญญาณที่แรงกว่ากระตุ้นเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย เพื่อเปิดใช้งานในครั้งต่อไป ซึ่งต้องใช้สารเคมีสูงเพื่อให้ได้รับผลในแบบเท่าเดิม ตอนนี้คุณต้องวางเดิมพัน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ แทนที่จะเป็น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เพราะไม่งั้นก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เมื่อการช้อปปิ้งของมูลค่า ห้าพัน ดอลลาร์ ไม่ทำให้พอใจอีกแล้ว คุณก็ต้องใช้บัตรเครดิตจนเต็มวงเงินทั้งสองใบ เพื่อให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมอีกครั้ง ทั้งหมดนี้เพื่อทำให้ความรู้สึกที่ว่าคุณคือใครได้หายไป ทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อให้เกิดความรู้สึกไฮเท่าเดิม คุณต้องทำมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้น ยามากขึ้น แอลกอฮอล์มากขึ้น เซ็กส์มากขึ้น การพนันมากขึ้น ช้อปปิ้งมากขึ้น ดูทีวีมากขึ้นเป็นต้น เมื่อเวลาผ่านไป เราเสพติดบางสิ่งเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด ความกังวลหรือภาวะซึมเศร้าที่เราใช้ชีวิตไปวันๆ สิ่งนี้ผิดไหม ก็ไม่หรอกครับ คนส่วนใหญ่ทำสิ่งเหล่านี้ เพราะพวกเขาแค่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนภายในได้อย่างไร พวกเขาทำตามแรงขับเพื่อบรรเทาความรู้สึกของตัวเอง และคิดว่าทางรอดจะมาจากโลกภายนอกอย่างไม่รู้ตัว ทั้งๆที่การใช้โลกภายนอกเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกภายใน ทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงไป มันเพียงแค่ขยายช่องว่างให้มากขึ้นเท่านั้นเอง และสมมุติว่าความใฝ่ฝันในชีวิตของเราคือการประสบความสำเร็จและสะสมสิ่งของต่างๆ เมื่อไหร่ที่ทำแบบนั้น เราตอกย้ำว่าเราเป็นใคร โดยไม่พูดถึงเลยว่าเรารู้สึกอย่างไร ผมขอเรียกมันว่าการถูกสิงด้วยสิ่งของ เราถูกสิงด้วยสิ่งที่เราครอบครอง เป็นทรัพย์สินของเรา เราถูกครอบงำด้วยวัตถุสิ่งของ และมันได้มาเสริมอัตตาซึ่งต้องการสภาพแวดล้อม เพื่อเตือนตัวเองว่าเราคือใคร หากเรารอคอยให้สิ่งใดก็ตามที่อยู่นอกตัวเรามาทำให้มีความสุข แสดงว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตามกฎควอนตัม นั่นคือเรากำลังพึ่งพาสิ่งภายนอกเพื่อเปลี่ยนภายใน หากเราคิดว่าเมื่อเรามีทรัพย์มากพอแล้ว จึงจะซื้ออะไรต่างๆได้มากมาย แล้วเราจึงค่อยดีใจได้ ที่จริงแล้วเรากำลังทำสิ่งต่างๆกลับด้าน อันที่จริงเราต้องมีความสุขก่อน แล้วความมั่งคั่งบริบูรณ์จึงจะปรากฏขึ้น และจะเกิดอะไรขึ้นหากผู้ที่เสพติดไม่สามารถรับเพิ่มได้อีกต่อไป พวกเขาก็จะยิ่งรู้สึกโกรธ หงุดหงิดมากขึ้น ขมขื่นมากขึ้น ว่างเปล่ามากขึ้น พวกเขาอาจลองใช้วิธีอื่นเช่น เพิ่มการพนันเข้าไปในการดื่ม เพิ่มการช้อปปิ้งไปสู่การเสพติดรายการทีวีและซีรีส์ ท้ายที่สุดแล้ว อะไรๆก็ไม่เพียงพออีกต่อไป ศูนย์ความสุขได้ถูกปรับใหม่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีสิ่งใดจากภายนอกที่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้เสพติด ให้พบเจอกับความสุขในสิ่งที่เรียบง่ายอย่างที่สุด ประเด็นก็คือ ความสุขที่แท้จริงไม่เกี่ยวอะไรกับความเพลิดเพลินเลย เพราะการพึ่งพาความรู้สึกดีๆจากสิ่งที่มากระตุ้นอย่างเข้มข้นเช่นนี้ มีแต่จะทำให้เราห่างไกลจากความสุขอย่างแท้จริงมากขึ้นเรื่อยๆ เอาละครับ จบ อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามเนื้อหาได้ใหม่ในครั้งถัดไป สำหรับท่านที่ต้องการฟังย้อนหลัง สามารถเข้าไปฟังได้ใน เพลย์ลิสต์ ของช่องนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ